เพราะมองไม่เห็นอาจารย์
กลุ่ม extension หรือยืด
ไอพี่พี่ดูในนั้นอะ
หลัง คนเรางองี้ไม่ได้
มองไม่เห็น เดี๋ยว
กล้ามเนื้อหลังต้องดึงให้ตึง
ใส่ถุงอาจารย์
ยืนอย่างเงี้ยก็หนูยืนอย่างเงี้ย
นะครับ ก็คือแนวนี้ทั้งหมด
บังทุกเฟซเลยเงี้ยอยู่ในกล้องอะอยู่ในกล้องในเฟซอะ
กล้ามเนื้อหลังทั้งหมด ก็ทำให้ เสียงเข้า กล้ามเนื้อหลังก็จะอยู่แนวนี้ทั้งหมด แล้วก็ช่วยทำให้หลังเราตรงขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยผิดธรรมชาติ ปกติ สุนัขหมาสัตว์สี่ขาเขาเดินสี่ขาเนี่ย หลังเนี่ยขนานกับพื้นโลกนะครับทำให้ไม่ต้องออกแรง แล้วมีขาช่วยขาหน้าช่วยพยุงอีกทีหนึ่งแต่คนเราดันเดาะอยากจะยืนสองขาเลยยืดตัวขึ้นมาเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อหลังจึงเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานหนัก นะถ้าคนไหนกล้ามเนื้อหลังอ่อนแอก็จะลงไปลงไปเรื่อยๆ นะครับนั้นกล้ามเนื้อหลังก็จะเป็นจุดที่บาดเจ็บง่ายจะเห็นคนลูกค้าคนไข้เราก็จะปวดหลังเยอะมาก นะครับก็เพราะว่าถ้ามันไม่แข็งแรงแล้วมันก็ยิ่งทำให้ ข้อต่อเอ็นอะไรต่างๆนะฮะรับน้ำหนักมาก งั้นการฝึกกล้ามเนื้อหลังก็สำคัญ นะคนที่ปวดหลังนอกจากเราจะนวดประคบอะไรแล้ว ต้องแนะนำท่าเอ็กซ์ไซส์เขาด้วย ให้กล้ามเนื้อหลังแข็งแรงอ่ะนอนคว่ำ อ่ะกล้ามเนื้อหลังนะครับ แขนอ่ะปล่อยแขนข้างลำตัวนะครับ วิธีการตรวจก็ให้เขายกต้านแรงดึงดูดของโลกนะครับอ่ะยกหลังขึ้นมาแขนตึงอ่ะยกศีรษะ
หัวยกแล้วก็
หัวยกเลยแขนลงอ่ะ
หัวยก เออยกหลังอย่างเดียวไม่ยกหัว
อ่าโอเคเกร็งเกร็งขึ้นมานะ
ยกยังไงอะ
โอเค ปล่อย
จะยก
อันนี้เขาแสดงว่าถ้ายกอย่างนี้ได้เป็นเกรดอะไร เกรดอะไรแฟร์แต่เราอยากจะรู้ว่าแข็งแรงเยอะไหมล็อกไว้
แฟ
อ่ายกขึ้นมาแบบเมื่อกี้นี้ครับ สู้กันนะล็อกกดตรงนี้ไว้ไม่ให้สะโพกเอ็น
ล็อกก้น
ดันลงมาโอ้ยไม่ยอมลงโอเค เห็นไหมแสดงว่าแข็งแรง
หลังแข็ง
นะ
เก่งมาก
อันนี้
หลังไม่ค่อยหลังไม่ยอมได้สักคน
ทีนี้ถ้ายกไม่ได้ก็ต้องคำดูบางคนยกไม่ได้เลยก็ต้องขนาดให้ยกที่เกร็งกล้ามเนื้อแนวหลังเกร็งตัวไหม ก็เกรดก็ลดลงมานะครับถ้าไม่ขยับเลยขยับไม่ได้เลยกล้ามเนื้อก็ไม่เกร็งก็ศูนย์ ส่วนใหญ่เราก็เจอเกรด normal งั้นกล้ามเนื้อหลังบริหารยังไง กล้ามเนื้อหลังเนี่ยก็เริ่มจากบริหารเบาๆนะครับก็ให้คนไข้เนี่ย แรกๆยกศีรษะขึ้นนิดเดียวพอก่อน นะใหม่ๆนับหนึ่งถึงสิบหนึ่งยกศีรษะเงยคางพ้นพื้นเล็กน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทำได้ไหม ถ้ามากขึ้นก็ยกสูงขึ้นอ้าวยก นะแอนอกเลยอันนี้สูงขึ้นนับอันนี้เรียกเรียกว่าท่าซูเปอร์แมนหอกฝึกกล้ามเนื้อหลังได้ดีมากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบปล่อยลง ผ่อนคลาย นะเวลาการทำก็แนะนำให้ให้ทำในช่วงที่เราเขาหายใจออกหายใจเข้าลึกๆก่อน แล้วหายใจออกถึงยกอ่าใหม่หายใจเข้าลึกๆอ่าหายใจออกปึ๊บอ่านับเห็นไหมอันนี้เข้าไปได้สูงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบปล่อยลง ก็สอนให้เขาทำ
อาจารย์กระดูกกระดูกทับเส้นทำได้ไหมคะเนี่ยท่า
ได้ครับกระดูกทับเส้นก็ทำได้
ได้
นะฮะกระดูกทับเส้นก็ทำได้กล้ามเนื้อตรงนี้ก็มีส่วนช่วยจะยึดโครงกระดูกไว้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการที่เราเราได้ฝึกนะฮะ ท่าแล้วก็ได้ท่าบริหารด้วยแต่ถ้าท่ายากขึ้นทำไง เมื่อกี้เมื่อกี้ท่ายังง่ายนะไปดูนะท่ายากขึ้นก็ นะฮะอ่ะแขนจับนี่ไป อ่ะเอายกยกขึ้นครับอ่ะโอเคน้ำหนักมันมาอยู่ตรงนี้กล้ามเนื้อหลังต้องทำงานหนักมากขึ้นถูกไหมปล่อยลง นะอันนี้ยากขึ้นพัฒนาจากท่าง่ายๆก่อน นะถ้าใครท่าเมื่อกี้ได้สบายแล้วเปลี่ยนเป็นท่านี้อ่ะประสานได้ทอย ยกขึ้น โอเค ปล่อยลงสมมุติท่านี้ก็สบายบือแล้วนะครับก็ยื่นไปเลย ยืนตรงนะเป็นซูเปอร์แมนเหาะจริงๆเลยตอนนี้ นะอ่ะยก ยก ยกครับ ยกขึ้นหนักไหม รู้สึกหนักขึ้นเห็นไหม นะ
อันนี้ยกด้วยเหรอ
เราล็อกไว้ด้วยถ้าเราจะให้ก็ก็ไม่เป็นไรตรงนั้นเขาพยายามช่วยอยู่ เนี่ยนะเห็นไหมยากขึ้น อ่าแต่ถ้าท่านี้ไม่สะใจไม่พอก็ถ่วงน้ำหนักสักกิโลหนึ่งถือไว้ถือลูกดัมเบลไว้ นะถือถือสองข้างนะยกใหม่ โอ้แต่ไม่ขึ้นใช่ไหมสมมติเห็นไหมมันก็ยากขึ้น อันนี้คือการพัฒนา ของกล้ามเนื้อทำท่าง่ายๆก่อนพอดีขึ้นก็เป็นหน้ายากยากถ้าเราทำท่ายากได้แสดงว่ากล้ามเนื้อมันเริ่มแข็งแรงอ่ะโอเคไปฝึกปฏิบัติจบ
จบแล้ว